องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษ
ล่มจม เป็น เอ็ม พี แอล เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเป็นโรงพยาบาลขนาดไฮเอ็นสามร้อยเตียงสิบห้าชั้นที่นี่ถ้าเราไม่แก้กืดนะครับเราคิดว่า เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเพราะผู้ใหญ่ก็บอกว่า พลังของพวกผมไม่พอ
พร้อมเบญจพิทักษ์
คณะ ศรัทธาพุทธศาสนิกชน แขกผู้มีเกียรติซึ่งในวันนี้ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน
มาที่จังหวัดลำพูนเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็พบกับอาจารย์หมอวัชระนะครับแล้วก็ประทับใจในตัวท่านตลอดมา
ดีใจมากเลยนะ ที่เห็นลำพูนเนี่ยนะ ไม่ว่าระดับถึงท่านเจ้าอาวาสนะท่านผู้ว่านะท่าน ผู้อาวุโสที่นั่งข้างผมเนี่ยนะที่มาร่วม
ผมใช้จิตวิญญาณ ในการที่รักษาตัวเองดูแลตัวเองเอาใจตัวเองไม่มีใครดูแลตัวเองเท่าตัวเอง
ใช้โอกาสที่ได้รับความกรุณา จากท่านผู้อำนวยการนะครับท่านวัชระ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเจอหรือผมไม่ได้เจอท่านนะครับวันนี้ ผมถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิตผม
ข้าขอประนดน้ ม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธ
เรื่องที่ประทับใจนะครับ และสิ่งที่ผมได้ทำในชีวิตนี้ก็คือ มันอยู่ที่ชื่อหริภุญชัยเนี่ย
เกียรติทุกท่าน ก็ในฐานะคนลำพูนนะคะ ก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้เจอคุณหมอวัชระนะคะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมตตาอนุเคราะห์ให้คุณหมอและทีมงานและผู้ก่อสร้างทั้งหมดคิดเห็นปรารถนาทำสิ่งใดดำริชอบไว้ ดีแล้วขอให้ความปรารถนาของคุณหมอจงสำเร็จสำเร็จจงสำเร็จสำเร็จด้วยพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาเทพไทยภูมิเทวดาสนับสนุนเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็บรรพบุรุษเดิมๆที่นี่ให้การสนับสนุนคุณหมอ ให้สำเร็จสำเร็จตามที่คุณหมอและทีมงานตั้งใจด้วยเถิดสาธุนะคะสาธุค่ะคุณหมอ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน